ไปแล้ว ที่นี่คือเมืองนางเงือกสินะ แล้วทำไมเราถึงมาเป็นนางเงือกล่ะ
เรื่องนี้ต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆเลยพี่
ข้ารู้ทางออกจากที่นี่ แต่ข้ามิสามารถบอกเจ้าได้ ข้ามิอาจฝืนชะตาที่
ฝืน
ฝืน <laughs> ข้ามิอาจฝืนชะตาลิขิตที่
<laughs> เอาไว้ที่ลิขิต
เอาที่ลิขิตเอาไว้ได้
พี่พูดต่อ นี่ไงพี่
เช่นนั้นแล้วเราจะได้รู้เช่นไร
เจ้าต้องส่งอจรีของเจ้าศึกษาพลัง
มัจฉางั้นเหรอ
ใช่ มีนา เจ้าต้องส่งมัจฉาไปศึกษาพลังให้แข็งแกร่งเยี่ยงเจ้า พี่มีนา
ได้ ฉันจะส่งมัจฉาไป
งั้นจะต้องรีบไปมัจฉา เพคะ มัจฉาไปก่อนนะพี่ เร็วพูดแล้ว
มัจฉาเราต้องแยกกันอีกแล้วเหรอ
แค่ชั่วคราวนะพี่ มัจฉาไปก่อนนะ
พูดว่า